พาคุณผู้ชมนะคะไปดูเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดนนทบุรีนะคะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านของอดีตผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครนะคะจุดที่เกิดเหตุคือโรงรถค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีเหตุการณ์นะคะคืออาคารต่อเติมโรงจอดรถเนี่ยนะคะของบ้านหลังหนึ่งนะคะในหมู่บ้านชวนชื่นที่จังหวัดนนทบุรีจู่ๆสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะพังถล่มลงมาที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้ รถคันหนึ่งพังนะคะเป็นรถยี่ห้อเล็กซัสด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคนที่บาดเจ็บอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวเกรซนิ่มสาครอายุ 18 ปีเป็นเพื่อนของลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะคุณเกรซเนี่ยนะคะบาดเจ็บที่ขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเบื้องต้นอาการปลอดภัยแต่ว่าสภาพของรถเล็กซัสที่บอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกระจกด้านหน้าแตกนะคะหลังคายุบเสียหายทั้งคันเศษปูนกระจัดกระจายเต็มพื้นนะคะทีนี้ภรรยาของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครภรรยาของคุณจิรพัฒน์แสงจันทร์นะคะคุณยอแสงเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่มาแล้วหลายสิบปีนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นส่วนที่ต่อเติมระเบียงและก็อาคารจอดรถ เธอเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นที่2ค่ะได้ยินเสียงโครมดังลั่นเลยนะแล้วก็เสียงของลูกสาวตะโกนขอความช่วยเหลือบอกแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย ตัวคนเป็นแม่รีบวิ่งมาดูนะคะ ปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยเดินพ้นตัวอาคารบ้านไปแล้วแต่เพื่อนของลูกสาวถูกทับอยู่ใต้ซากปรักหักพังชาวบ้านต้องช่วยกันดึงตัวออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะแต่คิดว่าอาจจะเกิดจากบ้านเก่าหรือเปล่าเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใช้งานมานานกว่า10 ปีแล้วค่ะ
ดังมาก เสียงดังโครมลงมาเลย ก็เลยวิ่งลงมา แล้วเพื่อนลูกสาวเขาก็โดนทับตรงนี้ ตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ แต่ก็ตรวจเบื้องต้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ตอนนี้กำลังจะไปดูน้องอีก
ส่วนต่อเติมยาวนี่สร้างมานานหรือยังอะครับ
เป็น10 ปีแล้ว
อันนั้นเป็นเพื่อนลูกสาว
บาดเจ็บมีคนเดียวอ๋อเพื่อนลูกสาว
บาดเจ็บคนเดียวอายุ18ตอนนี้ไม่เป็นอะไรมาก แค่ถลอกเปิกไม่เป็นอะไรมาก โอเคนะถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวต้องถามท่านเอา
ได้เลยครับ
ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะให้มาให้ผมมาให้ข่าวอะไรไหมมันไม่มีอะไรมาก
ไม่ได้บอกว่าจากตะวันเจ็บ รับน้ำหนักมันเก่า
ประมาณ10 กว่าปีมันน่าจะเก่าเดี๋ยวผมจะดูเรื่องการก่อสร้างเรื่องอะไรว่ามันถูกต้องตามแบบอะไรไหม เนาะ
เกี่ยวกับหนักเกินไปไหมครับหรือว่า
แค่นั้นนะเบื้องต้น ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะรับน้ำหนักน่าจะรับน้ำหนักเยอะไป
เป็นนะเพราะมันเหล็กมันใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ รับน้ำหนักเยอะ
แล้วก็ระยะเวลามันนาน
คือบ้านหลังนี้เท่าที่ดูโครงสร้างจากภายนอกเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนาะนะที่มันต่อกันหลายๆหลังนะคุณผู้ชมนะทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้จุดที่มันถล่มลงมาเนี่ยมันคือส่วนที่เป็นจุดที่ต่อเติมหรือเปล่านะคะคือเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยเหมือนจะเป็นการต่อเติมโรงจอดรถนะคะก็ต้องตรวจสอบดูก่อนว่าไอ้ส่วนที่ต่อเติมเนี่ยมันหนักเกินไปไหมแต่ว่าถ้าโครงสร้างเดิมเนี่ยนะคะมันไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าก่อนก่อสร้างในทางวิศวกรทางสถาปนิกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ต้อง
ครับ ฮะ อืม ฮะฮะ ครับ อืม
ชั่งน้ำหนักเอาไว้อยู่แล้วไงนะคะว่ามันรับน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามต่อนะคะว่าเหตุที่ถล่มลงมาเนี่ยเป็นเพราะจุดที่ต่อเติมหรือเป็นเพราะโครงสร้างกันแน่นะคะ